สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ 240 ถึงตอนที่ 241 อย่างฉินเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้ อย่างที่อาจารย์บอกไปหากเจ้าอยากจะแข็งแกร่งสิ่งที่เจ้าต้องทำคือ เจ้าต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ในครั้งนี้ลูกศิษย์แค่โชคดีเท่านั้น ศิษย์จะพยายามให้มากขึ้น เจ้าพักผ่อนก่อนเถอะครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมาก เจ้านั้นแสดงได้เก่งมาก เจ้าจงใจแสดงความอ่อนแอออกมาเพื่อหลอกล่อข้าสินะ เป็นถึงอาจารย์แต่ยังเล่นลูกไม้สกปรกแบบนี้ ข้าแค่เชื่อมั่นในศิษย์ของข้าว่าจะได้รับชัยชนะ และไม่คิดที่จะเอาลูกศิษย์ของตนเองมาเดิมพันเช่นเจ้า แต่เจ้ากลับไม่ยอมรับมันเมื่อเจ้าแพ้เช่นนั้นอย่างนั้นหรือ ในเมื่อเจ้าเดิมพันแล้วข้าก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ในการประลองรอบต่อไปนิกายปฏิหารสวรรค์เย่หงหยานจะพบกับนิกายกระบี่สุริยันจันทราหลีปิ่งชินและโจยี่หัว
ท่านอาจารย์ข้าควรร่วมมือกับศิษย์พี่คนที่สามหรือว่าน้องข้าดีเจ้าคะ
ไม่ให้ทั้งสองข้าจะให้เจ้าไปกับนางก็แล้วกัน
เอ๊ะข้า
ท่านอาจารย์การประลองกับนิกายกระบี่สุริยันจันทราในครั้งนี้ท่านจะให้เฝิงหลินเข้าร่วมด้วยอย่างนั้นหรือขอรับพานางไปก็เปล่าประโยชน์ที่มีประโยชน์นะคือเจ้าหนูตัวนั้นของนางที่ไว้หาสมบัติมากกว่าที่ข้าให้นางไปก็ด้วยเหตุผลอื่นจริงอยู่ที่สัตว์เลี้ยงของนางมีคุณสมบัติที่ช่วยหาสมบัติได้แต่ตัวของนางเองก็ไม่แพ้กันหรอกนะ
เช่นนั้นศิษย์จะไปเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ
ทั้งหมดนั้นก็แค่ใช้ค่าความโชคดีของนางที่มีถึง9ระดับนี่แหละจะได้ไม่สูญเปล่าสตรีผู้นี้นั้นเป็นศิษย์สายตรงของท่านผู้นำหลินหรือไม่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นหากจะพูดได้ตรงกว่านี้ผู้หญิงคนนี้นั้นถือได้ว่าเป็นคนที่เชื่อฟังคำสั่งของศิษย์ข้าอีกทีเท่านั้นในตอนนี้ท่านผู้นำเฉาและผู้นำหลินได้เดิมพันกันมันทำให้หัวใจของข้านั้นคิดอยากจะเดิมพันด้วยข้ายังต้องการที่จะเดิมพันกับท่านผู้นำหลินแต่ไม่รู้ว่าท่านผู้นำหลินต้องการที่จะเดิมพันกับข้าไหมในตอนนี้มีแต่คนคิดที่อยากจะเดิมพันกับข้าทั้งนั้นฮ่าฮ่าเป็นท่านแหละที่ทำให้ข้ารู้สึกอยากจะเดิมพันด้วยท่านต้องการที่จะเดิมพันด้วยกันไหม ข้ากับท่านผู้นำนิกายหลินเดิมพันกันแค่เรื่องผลแพ้ชนะเท่านั้นแต่สิ่งที่ข้าเดิมพันท่านผู้นำหลินไม่จำเป็นต้องจ่ายมันก็ได้นะ ศิลาแก่นแท้สุริยันอย่างนั้นเหรอ ในโลกนี้นั้นศิลาที่มีแก่นแท้ของสุริยันนั้นก็คือศิลาเพลิงสุริยันและศิลาแก่นแท้สุริยัน หากว่าข้าได้รับก้อนขนาดนี้ล่ะก็มากพอที่จะหล่อหลอมระดับวิญญาณได้นับว่าคนผู้นี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดายิ่งนัก ผู้นำนิกายสุริยันจันทราดูแตกต่างจากเฉาเหวยมากนะเขาคงไม่ถูกยั่วยุโดยง่าย เช่นนั้นข้าก็จะอาศัยประโยชน์จากสิ่งที่เขาจะมอบให้เพื่อเอามันมาไว้กับข้าก็แล้วกัน ยังคงเหมือนเดิมรางวัลทั้งหมดนี้ข้าจะมอบให้กับศิษย์ที่ชนะในการประลองครั้งนี้ เช่นนั้นก็เป็นอันว่าตกลง
สถานการณ์เช่นนี้ข้าควรจะต้องซ่อนตัวไว้ก่อน สี่คนนั้นคิดหลบซ่อนเพราะว่ากลัวที่จะแพ้อย่างนั้นเหรอ
ระวังให้ดีบางทีระดับการบ่มเพาะพลังของนางอาจจะไม่ธรรมดาและนางอาจจะวางแผนลอบโจมตีเราก็เป็นได้ ศิษย์น้องหญิงระวังอีกฝ่ายลอบโจมตีเรา
อยู่ทางนั้นอย่างนั้นเลยเจ้ามัวมองสิ่งใดอยู่กันแน่ละสิหาข้ามัวแต่สนใจนางแล้วก็คงโดนอีกคนลอบโจมตีเป็นแน่
ศิษย์น้องหญิงถอยไปก่อน
ได้
นี่พวกเขากำลังกลัวเฝิงหลินอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าการหลบซ่อนก็เป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาแหละนะฮ่าไม่รู้จักคิดกันเอาเสียเลย
เสี่ยวจินข้าระงับลมปราณไว้แล้วพวกเขาคงไม่หาข้าเจอหรอกใช่ไหมเงียบก่อนเฟิงหลินเราไม่ควรคุยกันผ่านกระแสจิตแบบนี้นะเจ้าพูดถูกแม้แต่ลมปราณก็ยังหายไปนี่เจ้าไปซ่อนอยู่ที่ใดกัน
อันนี้ถือว่าตั้งใจด้วยหรือเปล่านะ อาจจะเป็นแผนก็เป็นได้ เจ้าสองคนนั้นมันโง่หรือเปล่านะทำไมทุกท่านต้องหัวเราะเยาะแย่เป็นข้าที่สอนพวกเขาไม่ดีเอง
ผลแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนพวกนี้ผสมกับแสงจากกระบี่
ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่หากว่าเจ้ายังไม่ยอมออกมาเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ในการลุมเจ้า2 ต่อ 1การรวมกันของกระบี่สุริยันและจันทราที่ทรงพลังนี้นี่แหละพลังของนิกายกระบี่สุริยันที่เลื่องลือดูเหมือนว่าศิษย์พี่ทั้งสองจะเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้สินะ ลมปราณห้วงมิติไร้ขอบเขตอย่างนั้นเหรอณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่241นะครับเรียกได้ว่าไม่รู้ว่าหลินเฟิงนะครับถึงเอาเฟิงหลินมานะครับเพื่อเอามาเป็นตัวป่วนให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันโหดหรือเปล่าถึงส่งมาอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วส่งลงมาแล้วซ่อนตัวอย่างเดียวทำให้ทุกคนแบบ งงงวยกันนะครับว่ามันบินบล็อกหายไปไหนแล้วอะไรยังไงนะครับส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ